มาเลยมาเลยเพื่อนๆทุกคน แอดมินขอเมาส์เรื่องที่ต้องตั้งใจฟังให้ดีนะจ๊ะ เพราะเรื่องนี้ทั้งแปลกทั้งพิลึก มันเกี่ยวกับปริศนาค่าเงินของน้องเวียดนามในครึ่งปีแรกของปี 2025 ที่ทำเอาวงการเศรษฐกิจงงกันเป็นแถบๆเลยล่ะค่ะ เริ่มต้นเลยนะจ๊ะ ตามหลักการทั่วๆไปที่เพื่อนๆน่าจะพอรู้กันอยู่แล้วคือ เวลาที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือที่พวกเราเรียกกันเล่นๆว่าพี่ดอลเนี่ย แข็งค่าขึ้นมาเมื่อไหร่ ค่าเงินของประเทศอื่นๆ ทั่วโลกก็มักจะอ่อนค่าลงตามไปเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าพี่ดอลก็เป็นพระเอกของโลกการเงิน พอพี่เขามีกำลังวังชาแข็งแกร่ง ใครๆก็ต้องอ่อนแรงลง แต่เรื่องของเงินดองเวียดนามเนี่ยสิ มันไม่เป็นไปตามนั้นเลยนะจ๊ะ มันสวนทางกันแบบสุดโต่งเลยค่ะ ความแปลกของเรื่องนี้ก็คือ ในช่วงครึ่งแรกของปี 2025 เนี่ย ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือดัชนีวัดความแข็งแกร่งของพี่ดอลเนี่ย ไม่ได้แข็งเลยจ้า แต่มันกลับอ่อนค่าลงไปอย่างรุนแรงถึง 10.7%ซึ่งถือเป็นผลงานที่แย่ที่สุดในรอบ 50 ปีเลยนะ คือเหมือนกับว่าพี่ดอกำลังป่วย นอนซมอยู่บนเตียง แต่ในทางกลับกัน น้องเงินดองเวียดนามเนี่ยกลับอ่อนค่าลงไปแบบเป็นประวัติการณ์เลยค่ะเพื่อนๆ มันดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วอะไรล่ะที่เป็นสาเหตุให้เกิดเรื่องพิลึกพิลึกแบบนี้ขึ้น แอดมินไปสืบมาแล้วค่ะ บอกเลยว่ามันมาจาก 2 ปัจจัยหลักๆ ที่เป็นเหมือนตัวร้ายในเรื่องนี้เลยค่ะ ตัวร้ายตัวแรกก็คือ เรื่องของความกังวลเกี่ยวกับสงครามการค้าค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของภาษีนำเข้าจากสหรัฐที่ลือกันให้แซดว่าจะปรับขึ้นสูงสุดถึง 46%เลยนะ ลองคิดดูสิคะว่า บริษัทที่ต้องส่งของไปขายที่อเมริกาจะต้องตกใจขนาดไหน พอมีข่าวแบบนี้ออกมา ตลาดการเงินก็เลยตื่นตระหนกกันใหญ่ ส่งผลให้ความเชื่อมั่นในค่าเงินดองลดลงไปโดยปริยาย ถึงแม้ว่าในภายหลังประธานาธิบดีสหรัฐจะประกาศลดภาษีเหลือแค่ 20%ก็ตาม แต่ความเสียหายทั้งจิตใจและการเงินมันเกิดขึ้นไปแล้วค่ะ งงเนอะเพื่อนๆ ว่าทำไมน้องดองถึงอ่อนค่าลงไปแบบไม่มีเหตุผล แต่คราวนี้เรามาดูกันต่อว่า การที่น้องอ่อนปวกเปียกขนาดนี้เนี่ย มันส่งผลเสียอะไรบ้าง แล้วใครบ้างที่ต้องมานั่งปาดเหงื่อเพราะเรื่องนี้ บอกเลยว่ามันมีผลกระทบไปทั่วเลยจ้า เงินอ่อนแล้วไง ก็มันไม่ได้มีแต่เรื่องดีสิคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าเงินอ่อนค่าลงแล้วมันก็ดีไม่ใช่หรอ เพราะจะทำให้สินค้าที่เราส่งออกไปขายต่างประเทศถูกลงแล้วก็จะขายดีขึ้นไง แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็เหมือนเหรียญสองด้านค่ะ เพราะไอ้การที่เงินอ่อนเนี่ยมันมาพร้อมกับผลเสียร้ายๆที่เรามองข้ามไม่ได้เลยนะจ๊ะ
อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดเจนคือเงินเฟ้อค่ะ หรือก็คือข้าวของแพงขึ้นนั่นเองจ้า ลองคิดภาพตามแอดมินนะ เวลาที่เงินดองอ่อนค่าลงเนี่ย การจะซื้อของจากต่างประเทศก็ต้องใช้เงินเยอะขึ้นใช่ไหมคะ สินค้าที่เวียดนามต้องนำเข้า เช่น วัตถุดิบ เครื่องจักร หรือแม้แต่น้ำมันก็จะแพงขึ้นตามไปด้วย พอต้นทุนสูงขึ้น ผู้ประกอบการก็ต้องปรับราคาขายสินค้าให้แพงขึ้นตาม ทำให้ข้าวของเครื่องใช้ในประเทศแพงขึ้นไปหมดค่ะ แบบนี้คนทั่วไปก็ต้องใช้จ่ายเยอะขึ้น แต่เงินในกระเป๋าเท่าเดิม ก็จะรู้สึกเหมือนตัวเองจนลงค่ะ ส่วนคนที่ต้องนั่งปวดหัวอีกกลุ่มก็คือบรรดาบริษัท หรือแม้แต่รัฐบาลที่มีภาระหนี้เป็นสกุลเงินต่างประเทศ โดยเฉพาะหนี้ที่กู้มาเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ ลองนึกภาพตามนะ ว่าเคยใช้เงิน 20,000 ดองแลกได้ 1 ดอลลาร์ แต่ตอนนี้ต้องใช้ 25,000 ดองเพื่อแลก 1 ดอลลาร์ แบบนี้บริษัทหรือรัฐบาลที่มีหนี้ต่างประเทศก็ต้องรับภาระหนักขึ้นมากเลยค่ะ เหมือนกับจู่ๆหนี้ก็เพิ่มขึ้นเฉยเลย ทั้งๆที่ยังไม่ได้กู้เพิ่มเลยนะ และสำหรับบรรดานักลงทุนต่างชาติที่เอาเงินมาลงทุนในเวียดนามเนี่ย การที่เงินดองอ่อนค่าลงก็ถือเป็นเรื่องที่ไม่น่าแฮปปี้เท่าไหร่ค่ะ เพราะเมื่อเขาขายทรัพย์สินในเวียดนามแล้วจะแลกกลับเป็นเงินดอลลาร์ ก็จะได้เงินน้อยลงกว่าที่ควรจะเป็น ทำให้บางส่วนอาจจะตัดสินใจถอนเงินลงทุนออกจากประเทศไปเลยค่ะ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อกระแสเงินทุนของประเทศได้นะ สุดท้ายแล้วแม้เศรษฐกิจจะโตแบบพุ่งกระฉูด แต่การที่ค่าเงินอ่อนลงอย่างรุนแรง ก็อาจทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นในตลาดได้ค่ะ นักลงทุนอาจจะเริ่มกังวลว่า ธนาคารกลางจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้จริงหรือเปล่า และนโยบายที่เลือกมาจะส่งผลดีในระยะยาวจริงไหม ซึ่งความไม่เชื่อมั่นนี้อาจส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงการลงทุนในอนาคตได้ค่ะ โดยสรุปแล้ว แม้การที่เงินอ่อนค่าจะเป็นการตัดสินใจเชิงนโยบาย เพื่อกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่ผลข้างเคียงที่ตามมาก็ไม่เบาเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเฟ้อและภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งถือเป็นความท้าทายที่รัฐบาลเวียดนามต้องรับมือในครึ่งปีหลังต่อไปค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าการที่ต้องแลกมาด้วยผลเสียเหล่านี้ คุ้มค่ากับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ได้มาไหมคะ มาคุยกันหน่อย ส่วนตัวร้ายอีกตัวหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การตัดสินใจเชิงนโยบายของธนาคารกลางเวียดนาม หรือที่เรียกกันว่า SBV นั่นเองค่ะ ทาง SBV เขามองว่าเป้าหมายสำคัญที่สุดของประเทศในตอนนั้น คือการผลักดันให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างเต็มที่ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่รัฐบาลเวียดนามให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ SBV ก็เลยใช้นโยบายแบบผ่อนคลายสุดๆ ด้วยการลดอัตราดอกเบี้ย และเพิ่มเป้าหมายการปล่อยสินเชื่อให้ธนาคารต่างๆ ไปปล่อยกู้ให้บริษัทและประชาชนได้เยอะขึ้น การทำแบบนี้ก็เหมือนกับว่า รัฐบาลกำลังสตาร์ทเครื่องยนต์ของเศรษฐกิจให้มันวิ่งเร็วขึ้น เร็วขึ้น โดยยอมให้ค่าเงินอ่อนลงนิดหน่อยเพื่อเป็นผลข้างเคียง ซึ่งเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์เลยนะเพื่อนๆ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ ในขณะที่ค่าเงินอ่อนลงแบบน่าตกใจ ตัวเลขทางเศรษฐกิจของเวียดนามเองกลับแข็งแกร่งเอามากๆเลยค่ะ ทั้งการเติบโตของ GDP ที่สูงถึง 7.52%การเกินดุลการค้าที่สูงถึงหลายพันล้านดอลลาร์ และที่สำคัญคือ การลงทุนจากต่างประเทศหรือ FDI ที่พุ่งกระฉูดถึง 32.6%ซึ่งตัวเลขเหล่านี้มันควรจะทำให้ค่าเงินแข็งค่าขึ้นไม่ใช่หรอ แต่มันกลับไม่เป็นแบบนั้น ท้ายที่สุดแล้ว ปริศนาของเงินดองเวียดนามนี้จึงไม่ใช่เรื่องของการล้มหรือล้มเหลวค่ะเพื่อนๆ แต่มันเป็นเรื่องของการเลือกที่ชาญฉลาดค่ะ ทางรัฐบาลเวียดนามเลือกที่จะยอมให้ค่าเงินอ่อนลงเล็กน้อย เพื่อแลกกับการที่เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศจะเติบโตอย่างก้าวกระโดด และยั่งยืนในระยะยาว ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ต้องอาศัยความกล้าหาญและความเข้าใจในสถานการณ์อย่างลึกซึ้งเลยค่ะ มันเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมาก ๆ ที่แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจที่ยืดหยุ่นภายใต้สถานการณ์ที่น่ากังวลนั้นเป็นอย่างไร แล้วเพื่อนๆคิดว่าการตัดสินใจของเวียดนามในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยจ้า มาถึงคำถามที่เจ๋งที่สุดแล้ว ที่ว่าการยอมให้ค่าเงินอ่อนลง เพื่อแลกกับการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้น ตามหลักเศรษฐศาสตร์การเงินแล้ว เป็นเรื่องที่ควรทำหรือไม่ และเป็นการเติบโตที่ยั่งยืนหรือแค่ระยะสั้น ถ้าตามหลักเศรษฐศาสตร์การเงินแล้ว ควรทำไหมคำตอบแบบสั้นๆเลยก็คือ เป็นสิ่งที่ทำได้ และอาจจะควรทำในบางสถานการณ์ค่ะเพื่อนๆ ตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เนี่ย การอ่อนค่าของเงินมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ต้องชั่งน้ำหนักกันดู โดยเฉพาะในประเทศที่เน้นการส่งออกอย่างเวียดนาม การที่ค่าเงินอ่อนลง จะทำให้สินค้าที่ส่งออกไปขายต่างประเทศ มีราคาถูกลง และแข่งขันได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ และดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศได้ การตัดสินใจของธนาคารกลางเวียดนามที่ให้ความสำคัญกับการเติบโตของ GDP เป็นอันดับแรก จึงถือเป็นการเลือกเชิงนโยบายที่มีเป้าหมายชัดเจนมากๆเลยค่ะ ถ้าเรามองในมุมของนักการเงิน การที่ประเทศมีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง มีการเติบโตสูง ย่อมเป็นเรื่องที่ดีกว่าการพยายามรักษาค่าเงินให้แข็งไปอย่างเดียว แต่เศรษฐกิจซบเซาค่ะ เพราะสุดท้ายแล้ว ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของประเทศ ก็คือเศรษฐกิจที่เติบโตและยืดหยุ่นต่างหากล่ะคะ ดังนั้นการตัดสินใจนี้จึงเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลในแง่ของเศรษฐศาสตร์มหภาค เพราะมันเหมือนการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย เพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างเต็มที่ โดยยอมรับความผันผวนของค่าเงินเป็นผลข้างเคียงที่ต้องควบคุมให้ได้ในระดับที่เหมาะสมค่ะ
ส่วนเรื่องว่าเป็นการเติบโตที่ยั่งยืนหรือแค่ระยะสั้น คำถามนี้เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ การเติบโตทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากการที่เงินอ่อนค่าลงเพียงอย่างเดียวนั้น อาจจะไม่ยั่งยืนในระยะยาวค่ะเพื่อนๆ ลองคิดดูนะว่า ถ้าประเทศเราเอาแต่ทำให้ค่าเงินอ่อนลงเรื่อยๆ เพื่อกระตุ้นการส่งออกอย่างเดียว เราก็จะเจอกับผลเสียต่างๆ ที่แอดมินเล่าไปเมื่อกี้ ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อที่จะทำให้ประชาชนลำบาก หรือภาระหนี้ที่จะเพิ่มขึ้น จนอาจจะกลายเป็นวิกฤตได้ค่ะ แต่ในกรณีของเวียดนาม การเติบโตที่เราเห็นไม่ได้มาจากการที่เงินอ่อนค่าอย่างเดียว แต่เกิดจากปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งด้วยค่ะ อย่างที่เราเห็นตัวเลขการเติบโตของ GDP การเกินดุลการค้า และที่สำคัญคือ การลงทุนจากต่างประเทศหรือ FDI ที่พุ่งกระฉูดถึง 32.6%ซึ่งแสดงให้เห็นว่านักลงทุนไม่ได้มองแค่เรื่องค่าเงินที่อ่อนลงค่ะ แต่พวกเขามองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของเศรษฐกิจเวียดนามในระยะยาวค่ะ ดังนั้นการเติบโตที่เวียดนามกำลังเผชิญอยู่ จึงถือเป็นการเติบโตที่ขับเคลื่อนด้วยหลายปัจจัยค่ะ โดยมีนโยบายการเงินที่ยืดหยุ่นเป็นตัวเร่ง แต่มีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งอย่างการลงทุนจากต่างประเทศ การส่งออก และการบริโภคในประเทศเป็นตัวหนุนทำให้เรามองว่าการเติบโตนี้มีโอกาสที่จะยั่งยืนได้ในระยะยาวค่ะ อย่างไรก็ตามก็ยังคงมีความท้าทายที่สำคัญที่เวียดนามต้องรับมือในอนาคตค่ะ เช่น การบริหารจัดการกับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อ และการรักษาสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจ กับเสถียรภาพทางการเงินโดยรวม ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญว่าการเติบโตครั้งนี้จะยั่งยืนได้จริงหรือไม่